สวัสดีค่ะ วันนี้ให้ท่านได้รับชม เหรียญกระทรวงพาณิชย์ถึง2แบบ2วาระเลยนะคะ ที่มาของสัญลักษณ์ของกระทรวงพาณิชย์นะคะ เป็นรูปพระวิสสุกรรม พระวิสสุกรรมคือเทวดานายช่างใหญ่ของพระอินทร์นะคะ เป็นผู้สร้างเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ แล้วเหตุใดจึงมาเป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงพาณิชย์ได้ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่มีการ จัดตั้งกระทรวงทบวงกรมต่างๆอะค่ะ ก็คือ กระทรวงโยธาธิการ เป็นเจ้าของสัญลักษณ์นี้ค่ะ ต่อมานะคะ การทำงานของกระทรวงโยธาธิการก็จะควบกับกระทรวงเศรษฐการด้วย ซึ่งกระทรวงโยธาธิการต่อมาก็คือกระทรวงคมนาคม และกระทรวงเศรษฐการก็คือกระทรวงพาณิชย์ในปัจจุบันนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ค่ะ ทั้งกระทรวงโยธาธิการและกระทรวงเศรษฐการก็คือแยก หน่วยงานออก เป็นกระทรวงคมนาคม 1 กระทรวงและกระทรวงพาณิชย์ 1 กระทรวง แต่สัญลักษณ์ที่ใช้ร่วมกันอยู่ที่มาจากกระทรวงโยธาธิการตั้งแต่แรกอะค่ะ คือสัญลักษณ์ของพระวิสุกรรมเนี่ยค่ะ ยังใช้มาต่อเนื่องมาเป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงพาณิชย์จนถึงปัจจุบัน อาจจะมีเปลี่ยนรูปแบบ รายละเอียดแล้วก็สีสัญลักษณ์ เพิ่มเติมเท่านั้นเอง สำหรับ ปัจจุบันนะคะ สัญลักษณ์ของ กระทรวงพาณิชย์นะคะ สัญลักษณ์เต็มๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดูสีสันแล้วก็จะเห็นชัดนะคะ เป็นสีนี้เขาเรียกว่าสีมอคามค่ะ เมื่อก่อนนี้ตอนที่ยังรวมอยู่กับกระทรวง โยธาธิการหรือว่ากระทรวงคมนาคมจะเป็นสีเลือดหมู ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีมอคาม คือสีออกฟ้าน้ำทะเลอะค่ะ เหรียญที่ระลึกนี้ก็คือ เหรียญที่ระลึกคิวโปนิกเกิลชนิดราคา 20 บาท วาระ 75 ปีกระทรวงพาณิชย์ พ.ศ. 2538 นะคะ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญที่ระลึก 10 บาท 2 สี วาระ 80 ปีกระทรวงพาณิชย์ วันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2543 นะคะ ด้านหน้าพระบรมฉายาสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ ฉลองพระองค์ชุดสากล ก็คือกระทรวงพาณิชย์เรามีเหรียญที่ระลึกถึง 2 แบบ 2 วาระ ในรูปแบบที่สวยงามต่างกันนะคะ มาแนะนำให้ท่านได้รับชมแล้วก็กรุณากดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ